สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 3 ตุลาคม 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 86 86 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 54 54 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 654 654 รางวัลเลข 6 ตัวเลขที่ออก 948 654 948 654 นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนา ได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า